ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังจากที่กองทัพเรือพระเจ้าตากสินสามารถยึดเมืองระยองและจันทบุรีได้ตามลำดับ สามารถเผด็จศึกเมืองจันทบูรได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมทั้งตั้งตนเป็นพระเจ้าตาก เพื่อเป็นกองกำลังกู้ชาติอย่างสมบูรณ์แบบ แผนการขั้นต่อไปของพระองค์ คือการต่อเรือเพื่อเป็นพาหนะมุ่งหน้าสู่กรุงศรีอยุธยา โดยพระเจ้าตากได้พิจารณาอย่างแยบคายว่า พวกพม่าข้าศึกนั้นต้องคาดไม่ถึงว่าพระองค์จะยกกองกำลังด้วยทางทัพเรือ เพราะไม่เคยมีมาก่อนในการรบ ไม่ว่าครั้งไหนๆในอดีต ดังนั้นแผนการใช้เรือจึงเป็นยุทธวิธีที่เหนือความคาดหมายของข้าศึก งานชิ้นต่อไปของพระเจ้าตากจึงเริ่มขึ้น นั่นคือการต่อเรือ ชัยภูมิที่ใช้สำหรับงานนี้ คือบริเวณอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามในปัจจุบัน พระองค์ทรงโปรดให้มีการต่อเรือยุทธจำนวนร้อยลำ จากนั้นให้พวกสำเภาจีนทำหน้าที่ฝึกทหารไทยซึ่งไม่คุ้นกับการลงทะเล และใช้เวลาในช่วงนี้ รอคอยให้หมดพายุฝนจะได้ล้างแค้นพวกพม่าให้สาสม
จุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญในการที่จะนำไพร่พลบริวารทหารที่ร่วมกอบกู้เอกราชกรุงศรีอยุธยาเป็นผลสำเร็จ เมื่อครั้งปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญในการต่อเรือสำหรับนำไพร่พลทหารบริวารทั้งหมด ห้าพัน เพื่อกลับไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยา ฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่มีความผูกพันเกี่ยวข้องกับตำบลเสม็ดงาม อำเภอเมืองจันทบุรี
พระเจ้าตากสินใช้กลยุทธ์ในการใช้เรือรบและเรือเร็วจากศึกของสมเด็จพระนเรศวร ซึ่งพระองค์มักใช้กองเรือควบคู่กองเดินทัพเท้า แล้วจู่โจมตีขนาบพร้อมกัน สามารถฆ่าสุกี้นายกอง ไล่พวกพม่าออกจากราชอาณาจักรไทยเป็นผลสำเร็จ ในประวัติศาสตร์นั้น เราถือว่าพระเจ้าตากเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่มีทัพเรือที่เกรียงไกรที่สุดและใช้ได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จนสามารถนำชัยชนะมาสู่กองทัพไทย เป็นผลให้เรากู้เอกราชจากพม่า ได้ด้วยเวลาเพียงแค่เจ็ดเดือนเท่านั้น ด้วยพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กับการใช้กองทัพเรือกู้เอกราช นับเป็นความสามารถที่น่ายกย่องเชิดชูพระเกียรติอย่างยิ่ง และเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญที่สมควรจดจารึกไว้ในแผ่นดินไทย ร่วมสนับสนุนตามรอยเส้นทางพระเจ้าตากสินมหาราช โดยเพชรสร้างสมรีสอร์ทจังหวัดระยอง สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่